ตัวกระป๋องสังกะสีอีกทีนึงค่ะครอบ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราส่งโซเนวาค่ะ โรงแรมโซเนที่ไฟไหม้ไปเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ที่ว่าหลังละ200 กว่าล้านอ่ะ อันนี้เราทำให้เขามาเกือบ 20 ปีแล้วค่ะ
พี่ฟ้ามีสปอตไลท์ตกมาพอดีเลย
ความ
ใครจะกินเย็นเนี้ย
ยังไม่รู้เลยแล้วแต่
ชมพู่ได้กินเปล่า
ได้กินได้กินขอบคุณ
คุณแม่หรือมาม่า
เร็วๆไม่ได้เรื่องเลยคนเนี้ย ของขวาน
ไปสั่งได้
ค่ะน้องให้แม่เปลี่ยนล้อให้
เปลี่ยนล้อใหม่เหรอ ล้ออันนี้เหรอเหมือนแม่ สีสวยมาก
เถาวัลย์เราต้องเอาไปแช่น้ำก่อนเหมือนที่
อ๋อ
ย่าแช่มีกะละมัง
ทำไมต้องแช่น้ำล่ะคะ
เพราะว่าตัวเนี้ยค่ะมันเป็นไม้เนื้อแข็งใช่ไหมคะถ้าเราไม่แช่เขาอะค่ะเขาก็จะหักง่ายเหมือนพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ตัวเนี้ยค่ะถ้าเราแช่น้ำเนาะเวลาเราดึงอะไรพวกเนี้ยแล้วพอเขาเป็นตะกร้าเนาะเขาก็จะเนื้อค่ะอันนู้นที่ส่งลูกค้าเป็นตัวนู้นใช่ตัวเนี้ยจะแข็งแรงมากเพราะว่าเนื้อไม้เขาอะพอ
ค่ะ มันยืดหยุ่นได้
ขับดีๆที่ป่า
แสดงว่ามันต้องใช้ครีมคมใช่ไหมถึงจะตัดได้
อันนี้คือตัวที่เราแช่ไว้ เขาก็จะแข็งแรง
กระถางต้นไม้
ข้างในร้านสวยๆค่ะ ของโอท็อป จะมีพวกนี้ เพราะโรงงานอยู่ที่เขาชะงุมค่ะ แต่ว่า
จริง ใช้แบรนด์สุขีนะคะ
ใช่
อาจารย์นี่เคลือบอะไรคะอาจารย์แดง ลงอะไรคะอันเงาของเถาวัลย์แดงทำไมถึง
เถาวัลย์แดง
ความมันนี่คืออะไรคะแลกเกอร์
แลกเกอร์ เราเคลือบเงาแต่ว่าถ้าเราส่งญี่ปุ่นถ้ามันจะขึ้นนะ คือบางบ้านก็มีไม้ไผ่
ก่อนทุกครั้งเลย
เดี๋ยว
นี่เป็นโครงเหล็กครับเนี่ย
โทรศัพท์
โครงเหล็ก
โครงเหล็กทาสี
นั่นค่ะ แต่ถ้าใช้ในร่มๆนะคะถ้า ตากแดดตากฝนนั้น
อ้าวเถาวัลย์มีความยืดหยุ่นด้วยอาจารย์นะแล้วไม่เจ็บก้น
เจ็บไหมไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ก็ต้องเป็นความลับล่ะ แช่ยังไงถึงดันได้อยู่เป็น10 ปี
นี่เถาวัลย์
โอ้ สบายเลย ใช้โครงเหล็กมาช่วย
สนใจตัวไหนสอบถามได้นะคะแล้วก็ซื้อได้ทุกชิ้นค่ะ
โอ้
ได้ทุกชิ้น
อ๋อส่วนใหญ่เป็นเฟอร์นิเจอร์
ก็ผลิตภัณฑ์ของเราจะมีตั้งแต่ของใช้ของตกแต่งบ้านตกแต่งสวน
ทั่วไปอะครับกระเป๋า อะไรที่เป็นฉลอมเป็นตะกร้าเป็น พานรองอะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นออเดอร์ครับผม
อ๋อเหรอ
ครับเก็บให้เราสั่งแล้วเราก็เก็บสั่งเขาซื้อจากชาวบ้านนะครับ
คือตัวเถาวัลย์เนี่ยค่ะมันจะเป็นวัชพืชอะค่ะมันจะขึ้นอยู่ตามไร่นาป่าสวนทั่วไปค่ะแต่ก็จะมีกลุ่มของเราเนี่ยที่เป็นกลุ่ม
ผู้สูงอายุอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้
จะมีส่วนที่ทำงานด้วยค่ะก็ตามจะกระจายการ กระจายงานไปตามกลุ่ม
เกษียณหรืออะไรครับ มีรายได้
มุมนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายภาพที่ลูกค้าจะชอบมานั่งถ่ายภาพกัน
คือดึงความสนใจวัยรุ่นเด็กสมัยใหม่ให้เข้ามาดูงานพวกนี้ครับเรียนรู้งานหัตถกรรม
โอ้นี่เยี่ยมเลยไอเดียนายกก็ดีนะเราว่าล่องเรือมาแล้ว
ได้นายกสนับสนุน
หน้านี่ยังมีมุม
มีนะครับมี
ด้านในก็ยังมีสินค้าโชว์สวยๆนะคะ
เดี๋ยวไปประชาสัมพันธ์
นะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะมีรังนกนะคะสามารถเข้าไปนั่งถ่ายรูปได้ค่ะ
แล้วเข้าไป
มีกระเป๋า
แปลกดี อ๋อ
เป็นเจกัน
อ่า
เอา
ครับผม
สภาอุตสาหกรรมมา30 ปี
ใช่เป็นโดยที่ว่าพี่เป็นผู้แทนไปลงคะแนนตลอด
เหรอฮะ เอออันเนี้ยเอา เดี๋ยวต้องซื้อ
ทีนี้เจาะ
โอ้มาเห็นชื่อ ประกาศได้เลยว่าปีต่อไปใครเป็นประธาน
ครับผม
ด้วย
ค่ะตัวนี้ก็จะมี
นี่เลย
อันนี้
แพ็คคู่
เนี่ย ถ้าเราเอาตัวสองช่อง
มีไหมมีไหมเอาอีกอันหนึ่ง เอาผมเอาคัดให้ผมสักตัวหนึ่ง
แม่
อืม อืม
โรงแรมนิสมา
อืม
ที่ตรงหลังเนี่ย
ที่สร้างที่ทำใหม่
น่ารักน่ารัก
อืม
เราล้างได้เลยค่ะเถาวัลย์นี่ก็ไม่เป็นไรมันล้างได้ใช่
ที่นี่ใช้กำลังดีนะ
เป็นใจอะเหรอ
เพื่อ ศิลปะ ว่าเห็นว่ามีเนื้อที่มากสินะ เอาไว้ในห้องนอนเลยไหม ถือมาฮัลโหลสวัสดี
ผมเลยไม่รู้ว่าจะย้ายไปอยู่ ลองดูให้ผมก็ได้นะครับแล้วให้ผมไปถ่าย
นี่มีเป็นอันแบบ
แต่ติดขอบคุณว่า
มาถึงแล้วเร็ว
เอามา
อุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมา
ครับ
เนี่ยอย่าลืมนะคะสมัครเป็นสมาชิกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ
วันนี้พวกเราสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสภาอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรีนะครับอยากจะเชิญชวน พี่น้องนะครับมาเยี่ยมชมของดีในเทศบาลตำบลหลักเมืองนะครับอำเภอจังหวัดราชบุรีนะครับในร้านดินเผาเถาวัลย์ฮะเขาเอาเถาวัลย์แดงมาผลิตนะครับแล้วก็เป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วก็มีชาวบ้านนะผู้สูงอายุช่วยกันทำนะครับสินค้าเหล่านี้นะครับซึ่งเรียกว่าส่งขายทั่วโลกนะฮะไปต่างประเทศมาลดีฟนะครับเหมาะกับ สินค้าเป็นเหมาะกับพวกรีสอร์ทสำหรับตากอากาศนะครับหรือท่านใดเนี่ยที่อยากจะทำบ้านพักตากอากาศที่นี่ก็เหมาะสมนะครับสินค้า ก็เรียกว่าเป็นของดีในจังหวัดราชบุรีถ้าอยากจะมาชมนะครับอยู่ที่เทศบาลหลักเมืองนะครับมาได้เลย
มองว่าที่น่าจะเราน่าจะส่งเสริมอะไรได้บ้างค่ะ
ก็ ตรงนี้เนี่ยนะครับอย่างแรกเนี่ยก็ส่งเสริมให้กับชาวบ้านนะครับได้มีอาชีพนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับผมว่าสินค้าของเราเรานำวัสดุที่เป็นวัชพืชนะครับมาผลิตแล้วสร้างให้เกิดประโยชน์สร้างมูลค่าเพิ่มได้ ผมว่าในส่วนนี้เนี่ยก็อยากให้พวกเราทุกคนช่วยกันส่งเสริมนะครับแล้วก็ช่วยกันเผยแพร่นะครับให้เป็นสินค้าที่เรียกว่า ให้มีคนรู้จักกันทั่วโลกนะผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ไม่รู้จักนะวันนี้พวกเรามาก็ตื่นตาตื่นใจนะครับ
ดูจากผลงานการผลิตเนี่ยครับคุณภาพเป็นไง
ก็คุณภาพแข็งแรงนะฮะแต่ว่าในส่วนของเรื่องการดีไซน์นะครับจริงๆมีหลายอย่างนะครับทำเราดีไซน์ออกมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็มีนะครับวันนี้ที่พวกเรามาถือกันอยู่เนี่ยนะฮะก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่เรียกว่าสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับอย่างที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นตะกร้าใส่ขวดไวน์นะครับแล้วก็อย่างที่ข้างๆผมนี่นะครับเห็นไหมเขาก็เอามาประยุกต์ใช้ร่วมกันนะครับหยิบเอาผ้ากับเอาตัวเถาวัลย์แดงนี่นะครับมาสานร่วมกันทำเป็นกระเป๋า นะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ดูเลยว่า เป็นสินค้าที่เรียกว่ามี ไอเดียสร้างสรรค์นะครับก็ถือว่า เรียกว่าน่าจะเป็นของดีในจังหวัดราชบุรีได้เหมือนกันครับขอบคุณนะครับ
ที่มาของการ ทำเถาวัลย์แดงเนี่ย เดิมทีเป็นมาไงครับ
ผลิตภัณฑ์เถาวัลย์แดงเนี่ยค่ะเริ่มต้นด้วย ครูสลัดสุขีค่ะซึ่งเป็นคุณพ่อนะคะท่านเริ่มทำตรงนี้มา 40 กว่าปีแล้วค่ะเริ่มจากที่ ท่านรับราชการอยู่กรมราชทัณฑ์เป็นครูฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังแล้วก็ท่านเห็นตัวเถาวัลย์เนี่ย เหมือนสมัยก่อนเขาจะเอามาทำเป็นที่ดักปลาได้ค่ะแกก็เลยเห็นมันไต่ต้นไม้อยู่แกก็เอามาถักมาลองถักลองสานอะไรเป็นตะกร้าเล่นๆแล้วก็ลองไปเสนอกับบริษัทผู้ส่งออกก็ทำให้ได้ออเดอร์มาจำนวนมากค่ะทำรายได้ให้กรมราชทัณฑ์เดือนหนึ่งเนี่ยเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้วคือประมาณไม่ต่ำกว่า 300,000 ต่อเดือนค่ะแล้วหลังจากนั้นแกออกจากราชการมาก็มาที่ตำบลพงสวายค่ะซึ่งตำบลพงสวายเนี่ยหลักๆจะทำผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่เราก็เอาตัวเถาวัลย์เนี่ยค่ะมาให้คนในชุมชนนี้ทำดูก็ได้เป็นก่อตั้งที่ตำบลพงสวายเนี่ยค่ะจุดเริ่มต้นที่นี่ในการที่ทำตรงนี้ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ ผู้สูงอายุที่อยู่ในบริเวณแถวนี้
ค่ะ กลุ่มคนที่ทำงานกับเรานะคะก็คือเป็นกลุ่มชาวบ้านที่อยู่ละแวกใกล้ๆโรงงานแล้วก็เราจะกระจายงานไปตามกลุ่มต่างๆทั่วจังหวัดราชบุรีด้วยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้พิการก็มีค่ะหรือว่าผู้ด้อยโอกาสก็มีค่ะ
ของเรานี่มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ ที่ทำ
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีตั้งแต่ของตกแต่งบ้านตกแต่งสวนเฟอร์นิเจอร์หรือแม้แต่ทำเป็นบ้านทั้งหลังจากเถาวัลย์ก็มีนะคะแล้วก็เป็นพวก daily use นะคะพวกกระเป๋าพวกอะไรเป็นแนวแฟชั่นก็มีค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้เราส่งขายที่ไหนครับ
ปัจจุบันนี้เราส่งออกไปที่เกาหลีญี่ปุ่นค่ะทางยุโรปทางอเมริกามีบ้างแล้วก็ที่มาลดีฟค่ะถ้ามาลดีฟเนี่ยจะเป็นในส่วนของโรงแรมค่ะเป็นโรงแรมรีสอร์ทก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ตกแต่งที่นั่นทั้งหมดค่ะ
ที่นี่ถือว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนหรือว่าเป็นสินค้า
เราเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปค่ะ
โอท็อป
ใช่ค่ะ อ๋อถ้าเราพูดถึงศูนย์เรียนรู้บ้านครูสลัดที่ว่าจะให้คนมาเที่ยวชมแล้วก็เป็นคาเฟ่อะไรตัวนี้ได้หรือเปล่าคะ ได้ค่ะโอเคค่ะ ค่ะที่นี่เนี่ยก็เป็นศูนย์เรียนรู้บ้านครูสลัดค่ะแล้วก็มีเป็นคาเฟ่เล็กๆในนี้เพื่อให้คนรุ่นใหม่อะค่ะได้เข้ามาเยี่ยมชมมีมุมถ่ายรูปสวยๆมีงานเวิร์กช็อปช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะคะก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้เข้ามาเรียนรู้กันด้วยค่ะ
แล้วเวลาคนที่อยากจะมาเที่ยวแล้วเรา สามารถติดต่อได้ไงครับ
ค่ะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะติดตามได้ในเพจดินเผาเถาวัลย์ค่ะหรือว่าดินเผาเถาวัลย์คาเฟ่ก็ได้ค่ะหรือ add ไลน์ได้นะคะก็เป็นเบอร์ ID ไลน์ 0817638317 ค่ะ หรืออย่างบางผลิตภัณฑ์ที่ต้องการรูปแบบที่เฉพาะเจาะจงเป็นรูปสัตว์อะไรพวกนี้ค่ะเราอาจจะมีพวกที่มันมี detail เยอะๆเนี่ยค่ะเราก็จะใช้เป็นโครงลวดอลูมิเนียมเข้ามาช่วยค่ะ
แต่ละชิ้นเราใช้เวลาการทำนานไหมพี่
แต่ละชิ้นขึ้นอยู่กับความยากง่ายค่ะแล้วก็ขนาด
สมมุติว่าถ้ามันเป็นรูปสัตว์อย่างกวางอย่างแพะนี่เราตัวหนึ่งใช้ประมาณสักกี่วันได้
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ
ถ้าเป็นแบบนั้นก็ถ้ามันต้องเริ่มตั้งแต่โครงเหล็กอะค่ะโครงเหล็กนี่ก็เป็นวันเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราใช้เป็นการดัดมือทั้งหมด
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีผสมผสานตัวหัวตัวอะไรที่เป็นโครงลวดอลูมิเนียมซึ่งเป็นโอท็อป
ค่ะ
ของราชบุรีเหมือนกันแล้วเอามาผสมผสานกัน
แล้วตั้งแต่ราคาเริ่มแรกนี่มันชิ้นละกี่บาทถึงกี่บาทคะ
มีตั้งแต่ราคาต่ำสุดก็40 กว่าบาทค่ะถึงเป็นแสนนะคะแล้วแต่ความยากง่ายแล้วแต่รูปแบบค่ะ
อืม อืม ค่ะค่ะ โอเคนะ
เนี่ยก็คือเราดึงตัวเถาวัลย์ออกมามีการต้มแล้วก็ปอกเปลือกออกก่อนค่ะเสร็จแล้วเนี่ย ผลิตภัณฑ์แต่ละตัวก็คือการ